อันนี้โรงครัวนะครับ ทำงานแข่งกับเวลานะเนี่ย ห้องน้ำนี้ทาสีวันก่อน นี่จะเตรียมแล้วนะครับ ที่ สำหรับ จัดอาหารตรงนี้นะครับ เริ่มเป็นรูปเป็นร่างมากขึ้นแล้วนะครับ มันก็ เอามา ทำที่กั้นไว้แล้ว วันก็จวนใกล้เข้ามาเต็มที่แล้วนะเนี่ย เร่งกับเวลา ตรงน้าก็อยู่ตรงนู้น ตรงนี้น่าจะเป็นที่สวดมนต์นะครับ เดี๋ยวพาไปดูฝั่งนี้ก่อน ฝั่งนี้ก็ ทำความสะอาดเสร็จแล้วนะครับ เอาแผงโซลาร์เซลล์มาใส่ไว้ จะติดตั้งน่าจะติดตั้งวันนี้นะครับเนี่ย ตรงนี้ก็ตัดเสร็จแล้วนะ เคลียร์พื้นที่เรียบร้อยแล้ว ยังไม่ได้จับจองนะครับ ตรงน้าอยู่ตรงนั้นนะครับ ฝั่งนี้จะแดด ต้นไม้ เพิ่งปลูกนะครับ ฝั่งพระลูกกำน่าจะแดด ต้องเลือกเอาตรงที่มีต้นไม้ ของผมน่าจะอยู่มุมนู้นแหละครับ แต่น่าจะร้อนนะเดี๋ยวดูก่อน วันนี้ เตรียมงานแล้วก็ ค่อยว่ากัน นี่ก็ที่ทาสีเมื่อวันก่อนนะครับ ข้างในเนี่ย ทาสีเสร็จแล้วนะครับ ทาทั้งสี่หลังเลยนะ หลังนู้นเพิ่งเสร็จเมื่อวันก่อน หลังทางทิศใต้ ทำเสร็จก็ไข้แตกเลยครับ แพ้ทินเนอร์นะ เมื่อวานจามทั้งวันเลยไม่ได้มาเลย บรรยากาศก็ประมาณนี้แหละครับท่านผู้ชม
ผมกลัวฝน
อันนี้ ดูนะคุณโยมไม่ได้ใบ้หวยนะ สังเกตดูดีๆ ถ้าเห็นก็พิจารณาเอา อันนี้เตรียมความพร้อมนะ
ถ่ายลง ถ่ายลงโซเชียลเลยถ่ายลงงานลงโซเชียลเลยตัดต่อมัน
โยมมา ทำความสะอาดตรงนี้
ผมไปมอบคราวหน้าเร็วๆนะ
ปรับพื้นที่นะ
รอพระธรรม
โยมโยมโยมเรา นี่อยู่บนรถหกล้อ
เอาไปแล้ว
เอาไปแล้วครับ
ไปหมดยัง
เอาไปแล้วหลวงตาบินเอาไปแล้ว
ขาดไม้ไผ่ผมจะเอาอีก
สี่ชั้น
บ้านน้อย
ขึ้นไปเอาโครงไอ้โซลาร์เซลล์นะ
บ้านน้อยในป่าเล็ก ขาดที่นั่ง โอ้นั่นเห็นแล้ว
หลวงตามาจองที่แล้วเนี่ย หลวงตามาจองที่แล้ว โยมมาทำความสะอาด
ศูนย์ศูนย์แล้วเด้อ เรารอระฆังวานนะบอกให้รอห้าสิบแปดก่อนไม่ยอม รีบรีบร่วมเลย
โยมเอาฟางมาปูไว้ บ่ายนี้โยม เซนน่าจะเอาฟางมาอีกนะครับ เพราะเมื่อเช้าท่านบอกว่า ขอไปหยอด น้ำกรดยางก่อนเดี๋ยว บ่ายๆจะ วิ่งไปหาฟาง มาปูแถวนี้เลย หลวงตามาเตรียมความพร้อมแล้ว
นี่คอยถ่ายตอน ตอนปีนขึ้นโน่นถ่ายให้
ตั้งโครงเสร็จแล้ว เดี๋ยว ต้องขึ้นไปถอดนะเนี่ย เดี๋ยวรอก่อน เดี๋ยวจะพาดู ลานทำก่อนนะครับ หลวงตามันเตรียมไว้เนี่ยหลวงตาอยู่ตรงนี้เหรอ อืม โอ้หลวงตาได้ทำเลสวยนะเนี่ย
เป็นอยู่ไกลแดด ใส่แสง
ใส่แสง นี่ตรงที่สวดมนต์นะ
แต่ก่อนว่าจะอยู่ตรงนี้
อยู่ใกล้ๆหลวงตาอยู่ใกล้ๆ เตรียมไว้แล้ว
ตรงนี้อะไรดี
ตรงนี้เห็นไหม เหลืออยู่อีก สองสามวันสามวัน ฝั่งนี้ก็โซนแม่ขาวแม่ชีนะครับ ตรงนี้ โซนแม่ชีนะครับ ไอ้นู่น ที่ถ่ายดูวันก่อนนะนู่น นี่ก็เป็นห้องน้ำ อันนี้ข้างบนนะครับคุณโยม นี่ขึ้นมาถอดอันนี้ มันก็ไม่ได้สูงนะ
ไม่ได้สูงนะแต่แต่ก็ไม่เหลือ
ไม่ได้สูงเนี่ย เนี่ย เนี่ย ถ่ายให้ดูบริเวณรอบๆนะ
รอรอยเชือก
อยู่ข้างบน นี่ ตอนนี้ บริเวณตรง แทงน้ำนั่นเนี่ยข้างบนนี่นะ
เราก็ ว่าหลวงพี่นะไม่ได้ว่าผมนะ
หลวงพี่นั่งรอเลย
โอเค
ตอนนี้โยมมา ทำความสะอาดรอนะคุณโยม แต่ภารกิจตอนนี้เราก็คือต้องถอดตัวนี้นะ ถอดขา อุตส่าห์ป่วย ให้ทำแล้วนะ ยังเหลืองานไว้ให้ทำอีก
แปดเมตรน่าจะแปดเมตรนะ ความสูงน่าจะแปดเมตร
พูดถึงก็ไม่ได้สูงเท่าไหร่เนาะ
แปดเก้าเก้าเมตรสิบเมตร
เดี๋ยวขอถอดอันนี้ก่อน
โยกอย่าไปโยกนี่เชื่อใจนะ เครื่อง
อันนี้ อันนี้ไม่ได้โยกเองนะคุณโยมมันสั่น สูงนะ ก็ไม่ได้สูงเท่าไหร่แต่ก็สูงอยู่นะ
ประมาณแปด เกาะเสาหกเมตรแล้วมั้ง หก เจ็ด
เอาไปใส่ตรงนู้น
แปดเก้าเมตรนะประมาณเก้าเมตร
เนี่ยหลวงพี่ก็จะอยู่ตรงนี้ นี่ลูกกำก็อยู่ทางนี้ นี่ทางเข้าที่เดินตอนกลางคืนนะคุณโยม ทางฝั่งตะวันออก ฝั่งทางนู้นก็เป็นสวนของ ญาติโยมนะครับ